วันที่ 21 ตุลาคม ปี 2568 ถือว่าเป็นวันอมาวสี หรือบางคนเรียกว่าวันขอเงินพระจันทร์ค่ะ ซึ่งวันอมาวสีวันพระจันทร์ดับ เป็นวันที่ดวงจันทร์ได้ทำมุมอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นวันพลังเปิด หรือเป็นจังหวะที่มีพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ ความเชื่อในทางโหราศาสตร์ไทยและจีน ถือว่าวันอมาวสีนี้เป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดเพื่อเตรียมรับกับสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรือง และเหมาะแก่การอธิษฐานขอพร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินโชคลาภหรือการเริ่มต้นใหม่ในแต่ละด้าน ชาวลัคนาราศีตุลคะวันอมาวสีวันอังคารที่ 21 ตุลาคม ปี 2568 เป็นวันที่มีพลังงานแฝงอยู่มากเลยทีเดียวนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์จีน วันอมาวสีคือวันพระจันทร์ดับค่ะ เป็นวันที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อยู่ตำแหน่งเดียวกันบนท้องฟ้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นของรอบจันทราใหม่ พลังของวันอมาวสีนี้จึงเหมาะกับการรีเซ็ตชีวิต เหมาะในการเปิดทางเพื่อรับสิ่งใหม่ๆ เหมาะในการอธิษฐานเพื่อขอพรเรื่องการเงิน การงานแล้วก็โชคลาภค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่พลังฟ้าเปิดแล้วก็ให้อิทธิพลที่แรงมากเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลหลายคนหลายท่านที่เคยรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาการงานติดขัด การงานไม่ขยับ ไม่เดินหน้าเจอกับปัญหา หรือเจอกับเรื่องราวหนักใจทุกข์ใจ ปรากฏว่าในวันอมาวสีนี้นะคะ เหมาะอย่างมากที่คุณจะได้มาทบทวน เรื่องในอดีตปัญหาในอดีตว่าอะไรที่มันเป็นสาเหตุต้นเหตุทำให้งานของคุณไม่ก้าวหน้า อะไรที่ทำให้คุณเจอกับปัญหาทางตันอะไรแบบนี้ ควรจะมีการทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ทบทวนทั้งการกระทำของตัวเราเอง ทบทวนในการกระทำของคนอื่นที่มีผลต่องานเรา ทบทวนไปถึงเรื่องระบบ ทบทวนไปถึงเรื่องของลูกค้า แล้วคุณจะเจอทางออกหรือสำหรับชาวลัคนาราศีตุลบางคนก็อาจจะรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่นี้มันไม่ตอบโจทย์ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานใหม่ รีเซ็ตชีวิตใหม่โดยการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานเลยก็ได้ อย่างเช่น ยื่นใบสมัครนะคะใครที่อยากจะหางานใหม่อย่าเพิ่งรีบลาออกจากที่เก่านะ ให้หางานใหม่เอาไว้ก่อนยื่นใบสมัครเอาไว้ก่อนและทุกอย่างต้องทำแบบมีแบบแผนนะคะ อย่างเช่น ชาวลัคนาราศีตุลต้องทำเรซูเม่เก็บไว้ เรียบเรียงข้อมูลให้ดี ข้อมูลให้ครบอยู่ในเรซูเม่แล้วพอถึงวันอมาวสีก็กดยื่นใบสมัครไปหลาย ๆ ที่ได้เลย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีตุลบางคนอาจจะกำลังมองหาลู่ทางทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมาก ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้น ค่อนข้างที่จะมีพลังงานดีๆ เกี่ยวกับงานต่างประเทศนะ คุณลองสังเกตตัวเองนะอาจจะเป็นแพลตฟอร์มนะคะอย่างเช่น YouTube Facebook TikTok ทำอะไรได้ลองทำดูที่มันเป็นแอปพลิเคชันที่มาจากต่างชาติหรือว่าอาจจะทำงานร่วมกันกับชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็นลักษณะของการทำงานที่ต้องใช้ภาษาต่างชาติเนี่ยแหละค่ะชาวลัคนาราศีตุลจะทำได้ดีไม่เช่นนั้นก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียงานเบื้องหลังแบบนี้ค่ะก็ถือว่าทำได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะก็ลองปรับลองหาวิธีในวันอมาวสีนี้จงใช้พลังของวันอมาวสีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะชาวลัคนาราศีตุลแต่คุณต้องคิดนะว่าอย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาหลีกเลี่ยงการทำอะไรผิดกฎหมายไม่เช่นนั้นนะคะคุณจะเจอกับปัญหาหรือเจอกับทางตันได้อันนี้ก็คือบอกกันไว้เตือนกันไว้นะคะส่วนในแง่มุมของการเงินการทองกันบ้างค่ะชาวลัคนาราศีตุลวันอมาวสีนี้เป็นจังหวะดีๆในการเริ่มต้นวางแผนการเงินใหม่ชาวตุลหลายคนหลายท่านนะคะมาเริ่มคิดในมุมของการออมเงินการลงทุนการเปิดบัญชีร่วมกันกับคนรักคู่รักหรือแม้แต่การใช้หนี้การชำระหนี้ก็เหมาะอย่างมากเลยทีเดียวและชาวลัคนาราศีตุลนะคะในวันอมาวสีนี้อย่าพยายามใช้เงินไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยอย่าพยายามใช้จ่ายอะไรก้อนใหญ่หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะคะชาวตุลคะสิ่งที่อยากจะฝากเตือนกันให้คุณระแวดระวังคืออย่าเพิ่งซื้อของที่มันไม่จำเป็นในวันนี้ถ้าอยากจะซื้อซื้อวันอื่นนะอย่างเช่นจ่ายเงินไปกับการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่แกดเจิตใหม่ๆจ่ายค่าทริปท่องเที่ยวหรือว่าจ่ายเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้าการช้อปปิ้งอันนี้หลีกเลี่ยงก่อนนะคะชาวลัคนาราศีตุลไม่ควรที่จะไปหยิบยืมเงินใครด้วยนะเพราะว่าวันอมาวสีเนี่ยมันเป็นเหมือนวันก๊อปปี้ค่ะอะไรที่เกิดขึ้นในวันนี้มันก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในวันอื่นๆเกิดขึ้นในวันถัดไปเกิดขึ้นในเดือนต่อไปอีกประมาณนี้เป็นต้นและก็ไม่ควรที่จะให้ใครยืมเงินด้วยค่ะเพื่อไม่ให้พลังการเงินรั่วออกนะหลีกเลี่ยงกันให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะคะไม่เช่นนั้นก็อย่างที่สมัยบอกไปค่ะว่ามันเป็นเหมือนวันก๊อปปี้เดี๋ยวเดือนอื่นเดือนต่อไปสัปดาห์ต่อไปก็จะมีคนมายืมเงินคุณมาเล่าเรื่องให้คุณฟังมาเล่าปัญหาความทุกข์ใจให้คุณฟังอีกหยิบยืมเงินคุณอีกแบบนี้คุณก็หนักใจเหนื่อยใจอีกนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะรวมไปถึงการค้ำประกันด้วยนะคะหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงค่ะสำหรับประการต่อมาค่ะในมุมของความรักความสัมพันธ์วันอมาวสีนะคะจะส่งพลังให้ชาวลัคนาราศีตุลกล้าเปิดใจกล้าสื่อสารมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่โสดอยู่นะคะแล้วคุณอาจจะเคยมีปัญหาทางด้านความรักมีประสบการณ์ในมุมของความรักที่ไม่ค่อยดีในวันอมาวสีนี้นะคะก็เหมาะอย่างมากที่จะเปิดใจพูดคุยกับคนใหม่ๆนะคะให้โอกาสคนใหม่ให้โอกาสตัวเองก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีอย่างมากค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีคู่มีคนรักแล้วก่อนหน้านี้มีปัญหากับคนรักคู่รักทะเลาะเบาะแว้งกันพูดกันไป 3-4 ประโยคก็ไม่เข้าใจกันในวันอมาวสีนี้ก็เหมาะอย่างมากนะที่จะมาเปิดอกคุยกันเคลียร์ถึงปัญหาที่มันค้างคาคาราคาซังปรับความเข้าใจ แต่สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะอย่าใช้อารมณ์ในการคุยกันนะชาวลัคนาราศีตุลใช้เหตุใช้ผลพยายามคุยกันดีๆอย่าคุยกันแบบทะเลาะอย่ามีปากเสียงกันจะดีกว่าถ้ามีปากเสียงกันอย่าลืมว่ามันเป็นวันก๊อปปี้อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะมันอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้อีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปในเดือนต่อไปก็ได้เพราะฉะนั้นพยายามพูดคุยกันดีๆพูดในสิ่งที่เป็นมงคลเปิดใจสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาจะดีกว่าหรือชาวลัคนาราศีตุลถ้าความรักมีปัญหานะก็ใช้พลังของวันอมาวสีนี้แหละในการให้อภัยคนรักคู่รักมันจะมีเกณฑ์เปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวกให้กลายเป็นพลังงานสร้างได้นะคะสิ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีตุลคืออย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ค่ะเพราะพลังของวันนี้มันค่อนข้างรุนแรงถ้าจิตใจไม่สงบมันจะกลายเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงแทนที่จะได้รับพลังงานดีจากวันอมาวสีก็กลายเป็นว่าได้รับพลังงานลบแทนและแทนที่คุณนั้นจะได้รับประโยชน์จากวันอมาวสีก็กลายเป็นว่าคุณได้รับโทษแทนเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์อย่าตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไปแล้วก็อย่าลืมนะคะต้องวางแผนระยะยาวอย่าคิดแค่ระยะสั้นๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ